ธันวาหัดกินน้ำครั้งแรก เคยแต่ดูดนม ไม่เคยกินน้ำนะ เนี่ย ดูด จุ่มก็ไม่เป็น ดูดก็ไม่เป็น เอา <laughs> เข้าจมูก เข้าจมูก ไม่เคยกินน้ำ เอาดู จุ่มเกิน จุ่มลึกเกิน ไอ้ทัน เข้าจมูก <laughs> ดู กินน้ำยังไม่เป็น เอา เอา มึง อย่าจุ่มลึก เดี๋ยวก็สำลักหรอกมึง ดูมัน ดูมัน หัดกินน้ำครับ หัดกินน้ำ น้ำเข้าจมูกแล้วเป็นหวัดแล้วมั้ง เอา เอา ไอ้หำเอ้ย ทำไม่เป็น เนี่ย ไอ้ทัน ไม่เป็นก็ไปดูดนมแม่ไป เนี่ย เนี่ย ลึกเกิน นั่นไง โดนจมูกอีกแล้ว กูละสงสารมึงจริงๆ ไอ้ห่าเอ้ย มันเป็นยังไง ทำไมมันดูดไม่ได้สักที นั่นไง สำลักด้วย ว่าแล้ว กินน้ำยังไม่เป็นนะ เขาก็จมูกไปจุ่มน้ำ เออ เป็นไหมไอ้หำ ลองใหม่ดิ ทำเป็นไหมนั่น แม่ทำให้ดูแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหม แม่เขาทำให้ดูนะ เขาจุ่มไปแค่ริมฝีปาก มึงจะอะไรจะลงทั้งจมูกเลยเว้ย นี่แม่เขาทำเป็นเนี่ย เห็นไหมเนี่ย แม่ทำให้ดูแล้ว เอาแค่ริมฝีปาก ไอ้นี่มัน เฮ้ย จุ่มมากไปแล้ว นั่นไง สำลักอีก ไอ้นี่ ไอ้นี่ซื่อบื้อเถอะวะ ดูที่แม่เขาทำให้ดูเนี่ย ลอยริมฝีปากไว้เหนือน้ำเนี่ย เออ นี่ ดูแม่ดิ ไอ้นี่กินยังไงวะ สำลักได้ เออ ลอยไว้ เนี่ย จะจุ่มลึกทำไมเรา นั่นไง เข้าจมูกอีกมึง เนี่ย ไปเป่าลมดิ <laughs> ไอ้นี่ มึงนี่ซื่อบื้อวะ ไปดูดนมมันดีแล้วไป ซื่อบื้อใหญ่ อาบน้ำให้ตะกี้นี่ เสือกไปคลุกทรายเฉยเลย ไหนดูหน้าดิ ฝั่งหนึ่งสิ นี่ไง ทรายเต็มหน้าครับ <laughs> ไอ้แสบ เอา ยังจะพยายามอีก เออ เอา เออ เอา นี่ พอยัง เลิกดูดยัง พอแล้วนะ กินน้ำยังไงวะ ย้อยเต็มปาก ไปแล้วนะ ไอ้ทัน ยัง ยัง เข้าบ้าน เร็ว แน่ลีลาไอ้นี่เข้าบ้าน ยัง ไอ้ธันวา เร็ว ไปเร็วแม่เองเข้าบ้านแล้วนะ ไป เข้าบ้านแน่ ยัง ยัง เข้าบ้าน แน่ ไปไหนจะไปไหน คอกเองอยู่นี่ ไอ้นี่ เข้าคอกเร็วเร็วเร็ว มึนนะเนี่ย เริ่มดื้อแล้วเนี่ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวถอดให้ มึน